วันชัยกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือนะคะก็ใส่ชุดสีแดงมาอีกแล้วนะคะ ก็คือใส่ชุดสีแดงนะคะ เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากนักเรียนทุกๆคน แล้วก็ออกจากผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือโรคภัยต่างๆนะคะ ก็ขออย่าให้ไปใกล้นะคะ นักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือนะคะค่ะวันนี้นะคะเหล่าซือก็จะมาสอนภาษาจีนเช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือก็มีภาษาจีนนะคะ เป็นคำศัพท์ของภาษาจีนนะคะ อย่างเช่นเป็นคำศัพท์ที่เราอาจจะเคยรู้มาก่อน แต่ว่ามันอาจจะมีอีกหนึ่งคำนะคะ ที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะอืมอย่างเช่นปกติเรียกเหล่าซือนะคะ เรียกว่าเหล่าซือนะคะ แต่ถ้าอาชีพที่เป็นครูนะคะ เขาเรียกว่าเจ้าซืออะไรประมาณนี้นะคะ เหล่าซือก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เหล่าซือก็จะมาพาไปเรียนคำศัพท์ไปทีละคำกับเหล่าซือนะคะ โอเค นักเรียนได้ทำใบงานไหมคะ ใบงานที่เหล่าซือให้ไปนะคะ ครั้งก่อนใบงานเก็บไว้ดีๆนะคะ แล้วอย่าลืมเอามาส่งนะคะ เพราะว่าเหล่าซือจะทำการเก็บคะแนนนะคะ ให้คะแนนนะคะ ใครที่เขียนสวย ระบายสีสวยนะคะ ตั้งใจทำมาสวยนะคะ เหล่าซือมีรางวัลให้นะคะ รางวัลบินตรงมาจากประเทศจีนเลยนะคะ เหล่าซือก็ให้ เอ่อ ของรางวัลนะคะ นั่งเครื่องบินมาเลยนะคะ ทำให้ดีๆนะ เดี๋ยวเหล่าซือจะตรวจดูใบงานนะคะ ว่าใครทำดีที่สุด ใครทำสวยที่สุด เหล่าซือให้รางวัลแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ให้นักเรียนเปิดใบงานนะคะ เปิดใบงานไปหน้าของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะเปิดไปเจอไหมคะ โอเค ก็เปิดไปเจอหน้านี้นะคะ เหมือนเห็นเหมือนเหล่าซือไหม เปิดไปเจอหน้าเดียวกันกับเหล่าซือไหมคะ โอเค เปิดเจอนะคะ เอ๊ะ ใครที่ ใครที่ยังเปิดไม่เจอเอ่ย เจอไหม อยู่ท้ายๆนะคะ อยู่ช่วงท้ายๆนะคะ ภาษาจีนนะคะ เปิดดูดีๆนะลูก โอเคค่ะ โอเคค่ะ เห็นรูปภาพไหมคะ มันก็จะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นหมวดอาชีพต่างๆนะคะ ที่เราซื้อขึ้นมาให้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ตรงที่เป็นรูปภาพนะคะ ต้องระบายสีให้สวยงาม เก็บรักษาใบงานทุกวิชาให้ดีๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหมวดอาชีพแรกนะคะ หมวดอาชีพแรกเห็นไหมคะ เราทายดูซิว่าเขาทำอาชีพอะไรคะ อาชีพแรกก็คือ อ่านตามเหล่าซือนะคะ เจียวชื่อนะคะ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ เจียวชื่อ อีกรอบหนึ่งนะคะเจียวชื่อ อ่าเจียวชื่อนะคะ เจียวนะคะก็แปลว่าสอนนะคะคนที่มีหน้าที่สอนคืออะไรคะเหมือนเหล่าซือเลยความหมายเดียวกันก็คือเหล่าซือกับเจียวซือนะคะส่วนมากที่เราใช้เรียกคุณครูก็คือเหล่าซือนะคะความหมายเดียวกันกับ teacher กับคุณครูนะคะก็คือเหล่าซือหรืออาชีพเจ้าซือนะคะก็คืออาชีพครูนั่นเองนะคะ ไหนใครอยากเป็นครูเอ่ย อ่ามีคนยกมือด้วย <laughs> ใครที่อยากเป็นครูนะคะก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านนะคะตั้งใจเรียนภาษาไทยให้เก่งเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งเรียนคณิตศาสตร์ให้เก่งเรียนวิทยาศาสตร์ให้เก่งนะคะอยากเป็นครูอะไรนะคะต้องตั้งใจเรียนวิชานั้นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า เราก็ต้องขยันเรียนทุกๆวิชาด้วยนะคะ โอเคค่ะมาดูภาพต่อไปนะคะภาพต่อไปเป็นภาพอะไรคะเห็นไหมเอ่ย ภาพต่อไปนั่นก็คือเหมือนอะไรคะนักเรียนนะคะนักเรียนนะคะภาษาจีนพูดว่า学生นะคะ学生นะคะให้นักเรียนนะคะเขียนภาษาไทยนะคะแล้วก็พินอินนะคะลงไปใน กระดาษของตัวเองด้วยนะคะมีพื้นที่ว่างนะคะให้เขียนนะคะให้เขียนลงไปนะคะข้างๆนะคะตรงพื้นที่ว่างนะคะเราชื่อให้เขียนเป็นภาษาไทยแล้วก็พินอินที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะให้เขียนลงไปด้วยนะคะเราจะได้อ่านออกนะข้อแรกที่บอกว่าเจียวซือเจียวซือตัวนั้นก็เขียน เจียวซือเป็นภาษาไทยแล้วก็พินอินลงไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องระบายสีให้สวยงามด้วยนะข้อที่สองก็คือ学生นะคะ学生ที่เราชื่อบอกไปนะคะก็แปลว่านักเรียนนั่นเองนะคะนักเรียนที่มาโรงเรียนทุกวันนะคะพวกหนูก็คือ学生你们全部都是学生นะคะ学生นะคะ学生แปลว่านักเรียนนะคะออกเสียงให้ถูกนะคะอีกรอบนะคะ学生学生นะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะคำว่า工人นะคะ工人นะคะ工人นะคะออกเหมือนรอเรือกับยอยักษ์นะคล้ายๆกับเหยินเหยินหรือเหรินจริงๆไม่ได้เหรินถ้าขนาดนั้นก็จะเป็นเหยินนะคะเวลาเราออกเสียงเราก็ต้องออกเสียงให้ถูกต้องนะคะเหยินโอเค คำต่อไปนะคะ คำว่าอะไรเอ่ย รู้ความหมายหรือเปล่า คำว่ากงเหรินนะคะแปลว่าคนงานนะคะหรือกรรมกรนะคะกงเหรินนะคะกงเหรินนะคะออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าหนงหมีนนะคะหนงหมีนให้ทายคืออะไรเอ่ยหนงหมีนนะคะหนงหมีนแปลว่าชาวนานะคะ หลายๆคนนะคะก็ รู้จักนะคะเราก็จะเห็นชาวนาเห็นไหมคะที่ที่โรงเรียนเรานะคะรอบข้างมีอะไรคะมีนาข้าวนะคะมีชาวนานะคะก็ทำนานะคะเพราะว่าแถวบ้านเรานะคะอาชีพหลักๆส่วนมากก็จะเป็นชาวนาชาวไร่ใช่ไหมคะเราใช้คำว่าหนงหมีนนะคะหนงหมีนก็คือผู้ที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะเรียกว่าหนงหมีนนะคะก็คือชาวนานั่นเองนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะคำว่าจุนเหริน จุนเหริน ออกเสียงให้ดูนะคะจุนเหริน จุนเหรินนะคะจุนเหรินนะคะแปลว่าทหารนะคะ ใครอยากเป็นทหารเอ่ยยกมือขึ้นส่วนมากนะคะผู้ชายส่วนมากอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจนะคะตามความฝันของเรานะคะอยากเป็นอะไรก็ต้องไปให้สุดนะคะตั้งใจเรียนค่ะ จุนเหรินแปลว่าทหารนะคะเขียนลงไปเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะสูซื่อ สูซื่อ สูซื่อนะคะออกเสียงให้ถูกต้องนะคะสูซื่อนะคะห่อลิ้นเลยนะคะคำว่าสูเพราะมีตัว h ใช่ไหมคะสูซื่อนะคะแปลว่าเชฟนั่นเองนะคะ โอเคมีคนจำได้ไหมเอ่ยจำได้ใช่ไหมคะเขียนลงไปให้สวยงามนะคะคำต่อไปนะคะก็คือฝูอู้หยวนฝูอู้หยวนฝูอู้หยวนนะคะฝูอู้หยวนแปลว่าบริกรนะคะหรือเป็นพนักงานที่ให้บริการนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่โรงแรมหรืออยู่ร้านอาหารนะคะเราเรียกว่าฝูอู้หยวนนะคะเวลาเราเรียกก็ฝูอู้หยวนก็คือยกมือหรือที่คนไทยเราเรียกว่าบอยนะคะคนไทยเราเรียกติดปากว่าบอยนะคะในภาษาจีนเขาเรียกว่าฝูอู้หยวนนะคะเห็นไหมคะระบายสีให้สวยงามนะคะแล้วก็เขียนคำอ่านลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวเหล่าซือจะให้มาฝึกอ่านนะคะกับเหล่าซือเมื่อสถานการณ์ปกติเหล่าซือจะมีสอบอ่านออกเสียงหมวดอาชีพด้วยนะคะต้องจดลงไปแล้วเขียนลงไปตามให้ถูกต้องและออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ โอเคคำต่อไปนะคะช่วงนี้ช่วงโควิดใช่ไหมคำต่อไปนี่สำคัญเลยนะคะก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะคะอ่ะให้ทายนะคะคำว่าอะไรเอ่ย อ่ามีคนตอบถูกด้วยคำว่าอีเซิงนะคะอีเซิง อีเซิงนะคะอีเซิงแปลว่าคุณหมอนะคะ ใครที่อยากเป็นคุณหมอนะคะ ก็ยิ่งต้องตั้งใจเรียนเลย ต้องตั้งใจเรียนมากๆ เพราะคุณหมอนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่เสียสละมากๆเลยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็รักษาให้เราหายได้นะคะ ใครที่อยากเป็นคุณหมอนะคะ ต้องตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะคำว่าอีเซิงนะคะ แปลว่าคุณหมอนั่นเองนะคะ โอเคคำต่อไปนะคะคำว่าหู่ชื่อนะคะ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 บ่ได้แปลว่าหูชื่อเด้ หูชื่อหูชื่อข่อยหูชื่อเจ้า อันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือหูชื่อนะคะ แปลว่าพยาบาลนะคะจำง่ายใช่ไหมคล้ายภาษาอีสานนะคะ บางทีนะ ภาษาจีนนะหูชื่อนะคะหูชื่อนะคะหูชื่อแปลว่าพยาบาลนะคะ เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าซื่อจี้นะคะซื่อจี้ซื่อจี้ซื่อจี้แปลว่าอะไรคะซื่อจี้แปลว่าคนขับรถนะคะ ใครที่ชอบขับรถนะคะ บางทีเราอาจจะรับจ็อบนะคะ ขับอะไรเอ่ย สามารถขับรถขับอะไรรับจ้างนะคะ ก็มีนะคะ เขาก็เรียกว่าซือจีนะคะ ก็คือคนขับรถนั่นเองนะคะ เป็นอาชีพหนึ่งอาชีพนะคะ ก็คือคนขับรถภาษาจีนพูดว่าซือจีนะคะซือจีแปลว่าคนขับรถนะคะ โอเคค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า运动员运动员运动员นะคะ运动员运动员นะคะ运动แปลว่าอะไรคะ运动นะคะ แปลว่ากีฬานะคะ运动员จึงแปลว่านักกีฬานะคะทายถูกต้องนะคะ ดูจากภาพเราก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าแปลว่านักกีฬานะคะ เขียนภาษาไทย เขียนคำอ่าน เขียนพินอินนะคะ ให้ถูกต้องด้วยนะคะ运动员แปลว่านักกีฬานะคะโอเคค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าจิงฉานะคะ ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะจิงฉา อีกรอบหนึ่งค่ะจิงฉาเออเราซื้อไม่ได้ยินเลยออกเสียงเบามากเลยค่ะจิงฉานะคะจิงฉาแปลว่าอะไรคะดูจากชุดเลยจิงฉาแปลว่าคุณตำรวจนั่นเองนะคะ ใครที่อยากเป็นตำรวจนะคะ ก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ที่เราซื้อพูดมานะคะ ทุกๆอาชีพนะคะ เราก็ต้องใช้ความรู้ใช้ความสามารถแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนทุกอย่างนะคะ ต้องตั้งใจเรียนต้องอ่านหนังสือให้ออก ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะถ้าเราเก่งนะคะ รอบด้านนะคะ มีความรู้ทุกๆภาษาเรายิ่งดีเลย เพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็อยู่รอดนะคะ อยู่ประเทศไทยอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนทุกๆภาษาสำคัญมากเลยนะคะ ค่ะ เหล่าซือก็ได้สอนคำศัพท์นักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะ ที่เหล่าซือสอนคำศัพท์ไปนะคะ ให้ไปอ่านนะคะ แล้วก็ไปทบทวนในใบงานที่เหล่าซือให้นะคะ เก็บรักษาใบงานให้ดีๆนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ อย่าให้หายนะคะ ก็คือเก็บไว้ดีๆนะคะ ทุกๆวิชานะคะ ก็คืออยู่รวมกันใช่ไหมคะ เปิดปิดก็ระวังนะคะ อย่าลบบ่อยนะ อย่าลบเยอะนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เหล่าซือย้ำนะคะ ให้ฝึกอ่านฝึกออกเสียง ฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกๆคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เหล่าซือขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย